สวัสดีครับคุณครูทุกท่านและเพื่อนๆชาว Plearnpattana ทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกับตัวคลิปสอนการใช้ Microsoft Teams ใน episode ที่ 5 นะครับ ซึ่งในคราวนี้นั้นจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการโพสต์และการแชทนะครับ เอาละเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการโพสต์และการแชทมันเป็นยังไงแล้วเราจะทำกันได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเราจะเปิดตัว Microsoft Teams ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นมันจะขึ้นให้เราใส่ตัวอีเมลนะครับ เราก็ใส่อีเมลเข้าไป ตัวเมลมันจะเป็น @plearnpattana.ac.th เท่านั้นนะครับ จากนั้นให้เรากด sign in เข้าไป แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ จากนั้นกด sign in เราก็จะพบกับตัวหน้าจอการทำงานของ Microsoft Teams อีกครั้งนะครับ เอาเลยนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการแชทนะครับ การแชทคือการส่งข้อความเข้าหากัน ซึ่งมันส่งได้ทั้งแบบส่วนตัว แล้วก็ส่งแบบกลุ่มนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ เราจะเห็นคำว่าแชทซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบกับรายการแชท วิธีการสร้างห้องใหม่ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราไปคลิกที่ New Chat จากนั้นใส่ชื่อคนที่เราต้องการแชทด้วยเข้าไปนะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นกระบวนการนี้แล้ว แล้วเราอยากจะคุยแค่คนเดียวเราก็กด Enter เลยนะครับ เราก็จะได้ตัวแชทตัวใหม่แล้ว ตัวแชทนี้สามารถทำเป็นกลุ่มได้เช่นกัน วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ไปคลิกที่ New Chat จากนั้นเพิ่มรายชื่อที่เราต้องการลงไป ซึ่งตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้มากกว่า 1 คนนะครับ เมื่อเราพอใจแล้วเราก็กด Enter นะครับ เราจะสังเกตว่าห้องมาถูกเปิดแล้ว มาถึงเรื่องวิธีการแชทกันบ้างสำหรับคนที่เคยใช้โปรแกรม LINE มาก็จะพอทราบอยู่ว่ามันสามารถแชทได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ห้องที่เราต้องการจะแชทด้วยแล้ว เราก็พิมพ์เข้าไป เช่น เราก็จะพบว่าเราพิมพ์ข้อความของเราเข้าไปแล้ว ซึ่งอีกฝ่ายเขาก็จะเห็นตัวข้อความของเราด้วย ตัวแชทสามารถทำอะไรได้บ้าง ตัวแชทของตัวโปรแกรม Microsoft Teams เนี่ยสามารถส่งข้อความหากัน สามารถส่งไฟล์ให้กัน ส่งสติกเกอร์ให้ก็ได้ แล้วก็ส่งภาพให้ก็ได้นะครับ รวมถึงการพูดคุยด้วยวิดีโอคอลก็สามารถทำได้เช่นกัน วิธีการส่งไฟล์มันก็ง่ายๆนะครับ เมื่อเราเลือกไฟล์ที่เราต้องการก่อน จากนั้นลากลงมาที่กล่องข้อความนี้ จากนั้นเมื่อเราต้องการจะส่งแล้ว เรากด Send เพื่อส่งนะครับ ตัวไฟล์ก็จะถูกส่งเข้าไปที่แชท ข้อดีของตัว Microsoft Teams อีกอันหนึ่งก็คือมันสามารถเปิดไฟล์ที่เราส่งไปได้เลยนะครับ วิธีการก็แค่กดที่ตัวไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็มันจะเปิดดูให้เราเลย เราก็จะเห็นว่าตัวงานที่ผมส่งไปเนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ ถ้าเราอยากดาวน์โหลดตัวไฟล์เราจะทำยังไงนะครับ ไฟล์ที่เราส่งไปให้เพื่อนแล้ว บางครั้งเขาอยากจะแก้ไขหรือเอาดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ วิธีการก็ง่าย ๆนะครับ เราจะเห็นจุด 3 จุดด้านหลังของตัวไฟล์ที่เราส่งไป กดดาวน์โหลดเลยนะครับ จากนั้นตัวไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดนะครับ เมื่อจบขั้นตอนแล้วตัวไฟล์มันจะถูกดาวน์โหลดไปที่ This PC นะครับ แล้วก็ User ดาวน์โหลดนะครับ จะเห็นว่าไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมามันจะอยู่ในนี้แล้ว ซึ่งสามารถเปิดได้ ลักษณะโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Microsoft Teams ก็คือเราสามารถแก้ไขไฟล์ร่วมกันได้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ แค่คลิกที่ตัวไฟล์เพื่อเปิดไฟล์ขึ้นมา จากนั้นเราก็แค่แก้ไขไฟล์ข้างในนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ในไฟล์เดียวกันเขาจะเห็นหมดเลยว่าเราได้แก้ไขไปแล้ว ซึ่งฝั่งเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันสามารถทำงานกันได้แบบออนไลน์เลย ซึ่งอันนี้มันมีประโยชน์มากในการทำงานร่วมกันนะครับ มาพูดถึงการวิดีโอคอลกันบ้างนะครับ ตัว Microsoft Teams สามารถวิดีโอคอลได้เหมือนตัวพวกโปรแกรม LINE เลย วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราจะเห็นรูปกล้องอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็คือวิดีโอคอลนั่นเอง เรากดเข้าไป มันก็จะเริ่มทำการวิดีโอคอลนะครับ จากนั้นเราก็แค่รออีกฝ่ายกดตอบรับเท่านั้น เราจะเห็นว่า ตัววิดีโอคอลถูกเปิดแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการปิดวิดีโอคอลก็กดแค่กดปุ่มหูฟังสีแดงเท่านั้นเอง
Test ทดสอบ test one.
มาถึงส่วนปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือการเน้นคำ เราสามารถเน้นคำในตัวข้อความได้นะครับ ด้วยวิธีการ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือพิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นให้เราลากคลุมแล้วก็กดที่ Format ที่อยู่หัวมุมด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีตัวเครื่องมือมาแล้ว ซึ่งเครื่องมือนี้มันจะมีหน้าตาเหมือนตัว Microsoft Word เลย ถ้าเราจะเพิ่มตัวหนาก็แค่กดตัว B ถ้าเราจะทำให้มันเป็นตัวเอียงเราก็ไปคลิกที่ตัว I หรือแม้กระทั่งจะทำให้มันขีดเส้นใต้เราก็ทำได้นะครับ ในส่วนนี้ถ้าใครเคยใช้ Microsoft Word จะรู้เลยว่ามันทำงานยังไงนะครับ ส่วนสีก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีสีจำกัดอยู่ เมื่อเราทำจนพอใจแล้วนะครับ กดส่งเลยนะครับ เราจะเห็นว่า ข้อความของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือตัวทำปกติก็จะเป็นตัวสีดำแล้วก็มี คำที่เราเน้นจะเป็นปกติหนาเอียงนะครับ ซึ่งขนาดเองเราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเรื่องขนาดเนี่ยมันจะมีให้เราเพียงไม่กี่แบบก็คือ ใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าเราลองกดส่งดูนะครับ เราจะเห็นว่าขนาดมันจะต่างกันพอสมควรเลย ซึ่งโดยปกติมันจะเป็นขนาดกลางนะครับ มาถึงส่วนปลีกย่อยที่น่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวข้อย่อยนะครับ วิธีการทำหัวข้อย่อยก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่เรา พิมพ์ข้อความไปก่อน จากนั้นให้เรากดที่ Format ซึ่งอยู่มุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็กด Enter เลย แล้วก็ให้ทำการลากคลุม แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาหัวข้อย่อยแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นจุด หรือว่าตัวเลขนะครับ ตรงนี้เมื่อเราต้องการขึ้นหัวข้อย่อยใหม่ เราก็แค่กด Enter แล้วเราก็พิมพ์เข้าไป เราจะเห็นว่าตัวหัวข้อย่อยจะถูกเพิ่มทุกครั้งที่เรามีการกด Enter นะครับ ซึ่งลักษณะมันก็เหมือนกับการใช้ Microsoft Word เลย เมื่อเราปรับจนพอใจแล้วนะครับ ก็กด Send เช่นเคย เราจะเห็นว่ามันจะถูกเพิ่มเข้าไว้แล้วนะครับ มาถึงเรื่องการโพสต์กันบ้างนะครับ การโพสต์ก็คือการส่งข้อความแบบหนึ่ง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับการแชทนะครับ เพียงแต่ว่าการโพสต์เนี่ยจะเป็นการโพสต์เข้าไปในกลุ่ม ซึ่งในกลุ่มก็จะมีแอดมินอยู่ แอดมินนั้นมีสิทธิ์ในการเพิ่มผู้ใช้เข้าไปในห้องนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิ์ในการลบผู้ใช้ที่ไม่ต้องการออกจากห้องด้วย นอกเหนือจากนั้นก็คือตัวแอดมินมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนตัวสมาชิกคนใดคนหนึ่งให้กลายเป็นแอดมินได้เช่นกัน หรือว่าลดสิทธิ์ของแอดมินคนหนึ่งให้กลายเป็นสมาชิกธรรมดาได้ ซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์มากในการจัดการกับ User ที่มีการโพสต์ไม่เหมาะสมได้นะครับ เรามาพูดถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการจัดการข้อความของการโพสต์กันบ้างนะครับ ซึ่งมันมีทุกอย่างเหมือนกับการแชทเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เป็นตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ เน้นสี เปลี่ยนสีฟอนต์ เปลี่ยนขนาด ทำเป็นหัวข้อย่อย ซึ่งทุกอย่างทำได้เหมือนกับการแชททุกอย่างเลยนะครับ วิธีการส่งข้อความไปก็แค่ง่ายๆนะครับ กด send ซึ่งมันเหมือนกับการแชทเลย เรามาพูดถึงการส่งไฟล์กันนะครับ ตัวโพสต์เองก็สามารถส่งไฟล์ได้เช่นกัน วิธีการก็ง่ายๆนะครับ คลิกไฟล์ที่เราต้องการจะส่งเข้าไปในโพสต์นะครับ ลากลงไป จากนั้นเมื่อเราโหลดจนเสร็จแล้วให้เรากด send นะครับ มันก็จะเข้าไปในโพสต์แล้ว หรือไม่เราก็กดแนบไฟล์ก็ได้นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปตัวคลิปเนี่ยนะครับ กดเข้าไป แล้วเราเลือก Upload from my computer นะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่ต้องการลงไป จากนั้นกด Open มันก็จะเป็นการส่งไฟล์เหมือนกันนะครับ ส่วนไฟล์กรณีที่มันมีเยอะๆเนี่ยเราหาไม่เจอใช่ไหม เราสามารถไปดูได้นะครับ ในที่ไฟล์ เราจะเห็นว่าในห้องแชทเนี้ยมีการส่งไฟล์มาแล้ว 3 ไฟล์ ซึ่งสามารถเปิดดูได้เหมือนกันเลย แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ด้วย มาพูดถึงเรื่องไฟล์กันต่ออีกสักนิดนะครับ เมื่อเราอัปโหลดตัวไฟล์ขึ้นไปเยอะๆเนี่ย บางครั้งเวลาเราจะหาได้ยากนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเหมือนการสร้างโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วิธีการนั้นก็ง่ายๆนะครับ ให้เราไปคลิกที่ New นะครับ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ และให้เราตั้งชื่อให้ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ เช่นผมจะตั้งชื่อว่าโฟลเดอร์1และกด Create ซึ่งตรงนี้เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้เรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเราต้องการจะย้ายตัวไฟล์เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนทางนี้นะครับ ขั้นตอนแรกคือเราติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้าของตัวไฟล์ที่เราต้องการก่อน จากนั้นเราจะเห็นจุด3จุดด้านหลังชื่อไฟล์นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกคำว่า move นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกด move เมื่อเราเข้าไปดูแล้วเราจะพบว่าตัวไฟล์ถูกส่งเข้ามาในนี้แล้วนะครับ และในตัวไฟล์เนี่ย ก็จะมีข้อมูลเหมือนกันเลย ถัดมานะครับ ในโฟลเดอร์เราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ย่อยได้เช่นกัน วิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เรากดที่ New จากนั้นเลือกที่โฟลเดอร์ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เมื่อเราได้ชื่อที่ต้องการแล้วเราก็กด create ซึ่งทุกอย่างจะเหมือนกันเลยนะครับ มันก็คือโฟลเดอร์ย่อยในโฟลเดอร์อีกทีหนึ่ง ในส่วนของห้องนั้นเราก็สามารถใช้จัดประชุมได้เช่นกัน วิธีการก็ทำตามนี้นะครับ ให้เราไปคลิกที่กล้องนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลื่อน Meet Now นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการจะให้กล้องฉายภาพเราอยู่เราก็กด Off ไปนะครับ เราก็จะเห็นแค่อวตารของตัวเรา กด Meet Now นะครับ จากนั้นเราก็แค่รอให้อีกฝ่ายกดตอบรับ เมื่อเขาตอบรับแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าเขาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้เปิดกล้องอยู่ และเมื่อเราอยากจะหยุดการประชุมเราก็แค่กดวางสายนะครับ หรือ Hang up จากนั้นมันก็จะออกจากการประชุมนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดที่มีข้อสงสัยในการใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Line @meister777 นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปการสอน Microsoft Teams ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ